หนังสือ Procreate จิบิคือยังไม่แกะครับมาคาดเดากันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเอ่ยถึงสปอนเซอร์ใจดีกันก่อนดีกว่านะขอขอบคุณเพจ Arity นะครับไปอุดหนุนเขาได้หนังสือน่ารักเยอะแยะเลยนะครับก็ราคานะครับอยู่ที่370 บาทนะครับเป็น A4 157 หน้าหน้าสีหมดเลยค่ะภาษาจีนนะครับการวาดจิบิยังไงให้ดึงดูดนะไม่ใช่แค่ character คนนะเล่มนี้สอนทุกอย่างทุกเทคนิคที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลมกลิ้งน่ารักน่าเอ็นดู ผมชอบคำโปรยเขานะมี iPad อันเดียวก็สร้างสุด cute ได้เลยนะเพราะว่าเราจะเน้นไปตาม Procreate นะไหนดูคร่าวๆที่เขามีอะไรข้างในนะพอหอมปากมองคอไปดูเล่มจริงกันดีกว่า หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือด้านผิวด้านก็ให้ความรู้สึกที่ดีไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มันวาวเห็นไหมจะซื้อก็ต้องสั่งเท่านั้นนะครับมีปกแข็งข้างในนะครับนักวาดท่านนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับเพราะภาษาจีนหมดเลยนะขออภัยนะพูดรู้อย่างเดียวคือน่ารักมากนะครับเห็นแล้วโดนเลยนะเขาเล่นสีดีมากเลยกึ่งสอน Procreate บ้างนะเนี่ยสังเกตไหมการจัด art ของพวกเอเชียจะเน้นแบบเนี้ยจุกจิกอะ gift shop นะฝรั่งเขาชอบวางอะไรแบบวางอะไรเป็น shelf อะบน shelf นะบทที่1อะ Procreate รู้จัก Procreate แน่เลยนักวาดท่านนี้นี่ไม่ได้วาดแต่จิบีนะดูงานเขาสิงานสีน้ำเห็นไหมเฮ้ยดูดิเขาวาดได้หลายแบบอยู่นะเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเวลาฝึกนะฝึกให้มันกว้างๆนะให้หลายๆแบบนะผมว่ามันจะทำให้คุณนะสามารถวาดอะไรได้ง่ายขึ้นนะแนะนำ iPad เนาะแล้วก็จะมีแบบมีแอปส่วนอื่นนะมี Art Set นะแล้วอันนี้ใช้บ่อยนะเมื่อก่อน Sketchbook ก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่ก็คงจะเน้นว่า iPad มีแอปอะไรบ้างอันนี้ก็พื้นฐานเลยงานพวกนี้บางคนอาจจะงงว่าไอ้งาน จิบิพวกนี้ทำอะไรได้นะขายยังไงได้นะหนึ่งเลยคอมมิชชั่นนะครับรับวาดคอมมิชชั่นได้นะสองก็คือแบบพวกมาสคอตนะ Sticker Line มาสคอตได้นะครับสามก็คือไปทำ clip art ทำสติกเกอร์ทำของที่ระลึกคุณอยากได้ passive income คุณก็ไปขายใน Stock Photo หรือพวก Etsy พวกนี้มันได้หลายทางนะเอาทำ character เอาไปทำ story ก็ได้นะเพราะจิบิมันวาดได้ค่อนข้างง่ายนะจิบิก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่ามันง่ายกว่า real บางคนแบบอาจจะคิดว่าจิบิวาดมาทำไมนะทำได้หลายอย่างใครสายเกมเนี่ยจิบิต้องทำเลยอะอันนี้ก็อธิบายวิธีใช้เครื่องมือนะแต่มันก็ดูออกนะว่าอะไรเป็นอะไรนะผมว่าในหนังสือจีนนะยังอธิบายสู้หนังสือฝรั่งไม่ได้ต่อให้ไม่มีตัวอักษรเลยผมก็ว่าอธิบายได้ดีกว่านะถ้าใครจะซื้อหนังสือเล่มนี้มาเพื่อฝึกวาดเรียนดูภาพดีกว่าฝึกใช้โปรแกรม Procreate นะซื้อเล่มนี้ดีกว่าถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อฝึก Procreate นะแต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อมาวาดรูปน่ารักก็อาจจะเล่มนี้คู่สีกับแองกอลัสนะสีแบบสี3สีสีใกล้เคียงสีจตุมันมีสีตรงข้ามมันมีหลายคำพูดผมลืมหมดแล้วทฤษฎีสีที่ลงสี color block ไว้ก่อนนะแล้วก็ถมแล้วก็พวก bit shape ต่างๆนะถือว่าใช้ได้นะคุณเปิดข้าม28หน้าเดียวเลยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่พอเป็นบทที่2มีสอนวาดนะเส้นอาจารย์ดูดีจังเลยอะผมว่าอาจารย์เป็นผู้หญิงนะเส้นแบบเนี้ยประดิษฐ์ประดอย artist ผู้หญิงนะครับเวลาเขาวาดอะไรอะไรน่ารักอะเขาจะไม่ใช้ sex appeal เยอะเขาจะเน้น emotion นะความฟุ้งฟิ้งอารมณ์อะผู้หญิงเป็นเพศอารมณ์ความรู้สึกนะผมสังเกตทั้งผู้หญิงที่เป็นนักเรียนผมนะหรือเป็นนักวาดที่ผมเจอบ่อยๆนะซึ่งเป็นทุกคนหรอกคือเขาจะมีความบริสุทธิ์อ่ะเขาวาดผู้หญิงวาดเขาจะมีความรู้สึกว่ามันก็คือผู้หญิงนั่งผู้หญิงวาดจะดูน่ารักอาจจะจัดไปว่าผู้หญิงน่าจะเป็นคนวาดนะการวาด structure หน้านี่ใช้2อันวิธีนี้ก็ง่ายเนาะปกติผมไม่เคยสอนนักเรียนวิธีนี้เลยนะใช้วงกลมทำเป็นแก้มน่าสนใจน่าสนใจ ขอลองหน่อยสิปกติผมจะวาดอย่างนี้ครับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบ่งอย่างนี้แล้วก็เอานี้ออกก็วาดทำไมอย่างให้มันมีแก้มปกติผมจะสอนวาดแบบนี้แต่เมื่อกี้ไม่ใช่เขาสอนอย่างนี้วงกลมมา copy มาแล้วก็จริงๆอาจจะไม่ได้ copy หรอกนะแล้วก็ดูตำแหน่งแก้มเขาก็สอนแบบนี้แล้วก็ไอ้นี่น่าจะหดไปหน่อยขอว่าประมาณนี้ไหนลองดูสิอ๋อได้แก้มนะไหนขอลองลงวิธีนี้ก็ดูง่ายดีนะผมยังไม่ค่อยถูกใจตรงแก้มเท่าไหร่วาดง่ายกว่าเยอะเลยเติมผมสะดวกดีนะผมยังมีความสูงมันแข็งเดี๋ยวเราค่อยปรับประยุกต์ใช้ไปต่อแล้วกันก็มีการสอนในวาดแบบมุมต่างๆนะมีมุมก้มมุมเงยนะก็ไม่ง่ายขนาดแบบเด็กวาดได้นะถ้าคุณใช้ Procreate ใช่ไหมคุณก็ใช้วงกลม2วงนี่แหละเอามาทำเป็นหน้าแต่เขาไม่ได้สเกลมาว่ามันต้องประมาณเท่าไหร่วาดตานะครับอาจารย์เขาวาดตาค่อนข้างต่ำข้อดีหนึ่งก็คือหัวเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเยอะเวลาใส่ผมมันจะกะง่ายก็บอกวิธีวาดดวงตาขอลองหน่อย เอาใหม่เอาใหม่วงกลม2อันเหมือนเดิมนะตัดนี้ไปต่อบางก่อนเลยแล้วกันพอแบบดวงตาแบบอาจารย์อ่ะอย่าเข้าใจผิดไม่ได้เท่ากันนะครับแต่คือมันเล็กกว่าชัวร์ๆแล้วก็เอาออกนะเสร็จแล้วอ่ะดวงตาเขาจะอยู่ในช่วงกลุ่มนี้อันนี้เขาไม่ได้ขีดไว้ผมขีดเองนะหูใหญ่หน่อยพอสอนว่าดวงตาว่าให้วาดจากเขาปิดกรีดข้างซ้ายก่อนนะแล้วก็อ่ะผมเอาใหม่เอาใหม่เขียนในสไตล์ตัวเองดีกว่าวงกลมอ่ะของเขาว่ามันตรงปลายมันจะกลมอย่างเงี้ยเรากลมตามนะแต่เราขีดด้วยน้ำหนักเส้นไม่ได้เราต้องเอาลายช่วยมี2อันเนี่ยใหญ่กว่านี้หน่อยเป็นขนตานะตรงนี้ต้องใหญ่พอๆกันยาวกว่านี้หน่อยยาวกว่านี้หน่อยครอบตาหน่อยให้มันได้อย่างนี้สิอันนี้เอาไปก่อนต้องหนาๆหน่อยเพราะว่าเขามีใส่รายละเอียดขอเปลี่ยนสีคืนก่อนแล้วก็ใช้สีขาวเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหน่อยมันเป็นเงาขนตาแหละแอบใส่เพิ่มนิดนึงนั่นอาจารย์เขาว่าอย่างนี้เว้ยพอสุดท้ายอ่ะยาวนึงแล้วก็เป็นเศษๆนะเป็นความมันวาวของขนตานะครับในดวงตาเขาใช้เป็นสีๆนะสีในแบบเขาเลยแล้วกันเอาสีชมพูอาจารย์เขาใช้ Procreate นะผมดันใช้ Clip Studio ทุกคนให้อภัยผมเชื่อทุกคนให้อภัยผมมีการเปลี่ยนสีขอบตาลงข้างบนตรงนี้ก่อนลงจากข้างบนก่อนอย่างนี้แล้วกันแล้วก็ลงข้างล่างประมาณอย่างเงี้ยเทตรงกลางเป็นไอริสนะ ก็มีดาวเอาสีนี้เนี่ยเป็นดอกไม้เริ่มคล้ายอาจารย์เขาแล้วดอกไม้เสร็จแล้วก็ดูสีมาวนไปวนไปเขียวปุ๊บสีตรงข้ามสีเขียวอ่ะเพื่อสีตาหน่อยให้มันดูวิงวิงวับวับนะประมาณนี้อ่ะเฮ้ยได้อยู่มันก็คล้ายๆเขาแหละสะดวกเหมือนกันนะวงนี้เฮ้ยเลือกสีนี้ไม่ง่ายว่ะ value มันต้องประมาณเนี้ยจริงๆผมแนะนำว่าข้างในเข้มๆจะง่ายครับมันจะสวยเหมือนคริสตัลนะตรงนั้นก็ไม่วาดหูวาดอะไรต่อนะเพราะมีการลดน้ำหนักเส้นตรงขอบเห็นไหม บางอย่างรายละเอียดยิบย่อยนะพอใส่หูไปเนี่ยแต่ก็ไม่ตัดออกจากทีเดียวเห็นไหมมีการเปลี่ยนสีขอบข้างอันนี้แบบหูแมวซึ่งจีบีนะมันมีเคล็ดลับอยู่ตัวหนึ่งก็คือปากกับตาอยู่ใกล้กันมันจะน่ารักมันจะเหมือนเด็กๆทำพวกเขาโอ้มี prop นะไอเดีย prop เยอะถ้าเกิดเราวาดหัวแบบอาจารย์เขาอย่างเงี้ยเติมลมหัวได้เยอะผมวิเคราะห์เองนะจีบีมันต้องดูหน้ารูปหัวเว้ยมันจะน่ารักขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยอะพอมันความหน้ายีหัวมันจะสะท้อนกับเรื่องของ accessory หรือไอ้พวกรายละเอียด detail ที่อยู่บนหัวด้วยสังเกตพอเรายีหัวบีบไปนะตาเราก็จะบีบลงตามก็จะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนเด็กๆอ่ะหน้าจับหัวอะไรเงี้ยเด็กมันดูหัวโตไงมันเหมือนกับจีบีเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม minimalize นะหรือว่า simplify สำหรับการวาดเด็ก จริงๆสำหรับผมเนี่ยมองว่าอันเนี้ยมันหน้าเขาลงมาเยอะเกินไปนะพอเราไม่ได้คิดเรื่องนี้ไม่ได้คิดเรื่องหลักการผมว่ามันน่ารักดีเป็นสเกลที่โอเคอะใช้งานได้บอกว่าเลยขายได้ครับแล้วเนี่ยอันนี้เป็นของ body จะวาดเป็นแบบประมาณนี้มี structure ก็จะไม่ค่อยเน้นคอเท่าไหร่มีอยู่จึ๊กนึงเป็นผมผมไม่วาดคอแต่บางทีคอมันแสดงอารมณ์หรือแสดงการอะเอียงหัวอะไรนิดๆหน่อยๆนะอันนี้เรื่องของการวาดข้อต่อกับมือ อันนี้อาจารย์จะบอกว่าถ้าเราใช้สองกรเนี่ยบนล่างมารวมกันเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจง่ายๆขึ้นเวลาเราหักข้อมืออะไรบนอะไรอะไรล่างเห็นไหมนะแล้วก็เรื่องของการวาดนิ้วนะวาดจากกลมๆก่อนนะแล้วก็แตกมาเป็นนิ้วๆนะ จิบิจะนิ้วเท่ากันก็ได้จิบิไม่ค่อยซีเรียสนะฮะมี 3 นิ้วก็ยังได้เลยมือกลมๆเป็นโดเรมอนยังได้เลยนะครับเขาวาดมือเก่งอยู่แล้วอาจารย์ท่านเนี้ยนะไม่งั้น simplify มันเป็นจิบิได้เหรอนะจำไว้เลยนะใครที่แบบคิดว่าจะวาดง่ายๆเอาง่ายๆนะไม่นะคุณต้องฝึกเยอะๆหน่อย up step มาอย่างน้อยนะเลเวลมันสูงขึ้นกว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำแบบประมาณสัก2-3เลเวลอะแล้วคุณจะวาดไอ้สิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับโดราเอมอนเป็นจิบิไหมครับนับเป็นจิบิครับตัวละครมาสคอตส่วนใหญ่นะโปเกมอนดิจิมอนอะไรพวกนี้ไอตอนที่มันเป็นตัวเล็กๆอ่ะจัดเป็นสเกลจิบิหมดเลยอันนี้จะวาดเรื่องของแขนนะถือว่า anatomy จิบิเยอะอยู่นะผู้หญิงเนี่ยก็คือจะมีเส้นโค้งเยอะผู้ชายนี่จะเป็นเส้นตรงพูดเรื่องของการวาดเสื้อผ้านะครับอันนี้เป็นไบเบิลนะมานั่งดูแบบเสื้อผ้าอะไรได้ระดับหนึ่งน่ารักจังเลยอ่ะชอบมากเลยนี่เขาไม่ใส่เงานะยังดูน่ารักเลยเขาใช้สีแยกมีนิดเดียวเองนะโอ้เนี่ยพอใส่จัดเต็มอาจารย์ดูฟุ้งฟิ้งมากเลยมีจุดหนึ่งที่ผมไม่เคยทำเลยนะคือการใส่รายละเอียดใส่ดาวใส่อะไรตรงขนตาดูน่าสนใจดีแล้วก็ทานตาเป็นสีทั้งก้อนเนี้ยไม่เคยทำลองดูก็จะเป็น RGB 2.5 ส่วน 1.5 2 2.5 จริงๆ GB อ่ะที่นิยมที่สุดนะจะเป็น 2 ส่วนว่าให้ดูนะมันเป็นยังไงนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอะไรคือ what is the ส่วนสัดส่วน proportion นะเพราะอาจารย์จะมีเพิ่มเติมเรื่องของ 1.5 นะปกติ 1 ส่วนจะเป็นประมาณนี้ 1 ส่วนกลมหนึ่งใช่ไหม2ส่วน นะอันนี้นิยมสุดนะจำไว้เลยทำสินค้าขายใช้ 2 ส่วนนะผมจะมีเทคนิคทำให้สินค้าของคุณมันน่ารักขึ้นนะก็คือ 1.5 ส่วนหมายความว่าไง 1.5 ส่วนก็คือวาดมาตัดแบ่งงี้นะเอาข้างล่างออกนะก็แบ่งมาอีกใช่ไหมนี่คือ 1.5 ส่วน GB 1 ส่วนไม่มีนะการเป็นโปลิงวาดแบบ structure อาจารย์เนี่ยอันนี้เป็นโปเกมอนนะไม่ค่อยมีเพราะว่ามันไม่มีร่างกายเนาะเกมออนไลน์ที่เป็น GB TS ออนไลน์ GB ที่มันตาตึงผมสุดคือ Maple Story นะครับอันนี้คือ 1.5 ส่วน ถ้าคนไม่ถนัด 1.5 ส่วนเวลาว่า 2 ส่วนเสร็จอะสมมติว่าเสร็จแล้วขยายหัวอย่างเงี้ยแค่นี้ก็กัน 1.5 ส่วนแล้วนะขยายได้ตามสะดวกนะส่วน 2 ส่วนครึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียก3ส่วนนะแล้วก็ตัดครึ่งอย่างเงี้ย2ส่วนครึ่งมีความยาวเอานี่ออกไปนะครับก็จะประมาณนี้2ส่วนครึ่งก็จะเหมาะกับพวกเกมครับเพราะว่านะเห็นคอง่ายเห็นสัดส่วนง่ายนะครับทำไมคนถึงชอบวาดจีบิมือใหญ่ๆนะสมมุติว่าเกมเนี่ยเราจะเห็นดาบมันอัมเบอร์ใช่ไหมถ้ามือมันเล็กมันไม่เห็นดาบเพราะว่าดาบมันเป็น cash shop มันสามารถขายได้มันเป็นมูลค่าของเกมอ่ะดังนั้นจีบิที่รู้สึกว่าวาดแล้วมันจะโดนใจคนที่เป็นสายเกมนะก็คือมือใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าจะวาดจีบิที่มันแบบน่ารักไม่ได้คิดจะถืออาวุธก็วาดมือเล็กๆก็ได้อันนี้เป็น2ส่วนครึ่งนะ 2.5 มันจะมี2ส่วนครึ่งกับ3ส่วนเนี่ยจะเหมาะกับเกมนะอย่างนักร้องออนไลน์รู้จักว่า RO นะครับคลาสสิก ตัวเงี้ยประมาณ 3-4 ส่วนผมกะจากหัวนะ1 2 3 4ประมาณ3ส่วนครึ่งตัวละครแบบแรงล็อกเนี่ยมันเปลี่ยนคลาสนะถ้าเกิดตัวมันเล็กเกินไปมันมองไม่เห็นชุดครับคนวาดคนนี้เขาชื่อว่าโยโย่มันเป็นคนเกาหลีนะครับผมเป็น FC ลายเส้นอย่างนี้เลยนะการวาดจีบีเนี่ยมาจากเขาระดับหนึ่งเลย1 2 3เนี่ย4ส่วนเห็นไหมอันนี้ถ้าเกิดเป็น art style เนี่ยขาใหญ่มือใหญ่นะจะได้เห็นชุดเกราะรองเท้าชัดไปต่อนะเฮ้ยเรื่องขาเนี่ยการงอกขาขามันน่ารักนะเรียวขานี่ก็ได้นะแบบนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะเหมือนพวกดิสนีย์ไอ้พวกมินนี่เมาส์ไม่ได้ผิดอะไรนะอย่างเงี้ยเห็นไหมวาดได้จีบีวาดได้หลายแบบแล้วแต่คุณชอบเลยคอเน้นขาหนังสือเล่มนี้ดีนะสไตล์เยอะไม่ได้เจาะจงสไตล์เลยสไตล์หนึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของ gesture นะซึ่ง สามารถใช้ไปเป็นอ้างอิงการวาด gesture ได้ สังเกตเวลาวาดเนี่ยนะว่ามันจะมีเส้นนี้เส้น contour ของตัวละครเนี่ยเส้นพวกนี้สำคัญมากนะบอกมิติว่าตัวละครมันคืออยู่มิติไหนอยู่นะถ้าเกิดคุณไม่มีเส้นนี้คุณวาดชุดจะลำบากเลยเพราะคุณจะวาดชุดเบี้ยวเวลาวาดอย่าลืมทิ้งเส้นนี้นะเส้นกลางตัวเส้นอะไรเงี้ยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะมี perspective มีท่าเนี่ยใช้เป็นไบเบิลในการวาดท่าได้เลยนะโอ้โคตรน่ารักเลยอะเล่มนี้ผมเปิดพอมาเพื่อนๆนะผมเปิดมาเจออะไรผมจะรู้สึกว้าว prop เนี่ยอะไรเนี่ยพวกกระจุกกระจิกเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยไอ้ความตุ๊กตากระดาษอะรู้จักว่าหยิบ prop แยกมาเนี่ยเอามาประกบกันอะไรเงี้ยผู้หญิงชอบมีโบมีอะไรพวกนี้ละเอียดโบนะผมชอบการเปลี่ยนสีเส้นของอาจารย์ใช้เป็นจุดๆอ่ะอ๋ออันนี้ไงเขาไม่ได้สอนว่าแต่มนุษย์มาสอนว่าสัตว์ด้วยนะพวกกระต่ายอะไรเงี้ยใช้วงกลมผมเลยบอกไงสิ่งที่คุณควรจะวาดได้เป็นอันดับแรกๆนะถ้าคุณคิดจะวาดการ์ตูนนะมันเอาไว้วาดหน้าแล้วส่วนใหญ่อะไรสำคัญสุดในการวาดการ์ตูนนะ emotion ครับก็คือหัวแหละนะหัวสำคัญสุดนะวาดตัวไม่ได้ไม่เป็นไรวาดหัวได้ก่อนนะนี่เน้นหัวก่อนโอ้ยวาดกระต่ายวาดอะไรได้เยอะเลยโอ้ผมว่านี่ใช้ได้เลยเล่มนี้ดีกว่าที่ผมคิดอีกผมนึกว่าจะมีแต่ตัวละครนะมีสัตว์ด้วยนะมีผสมด้วยครับเด็ดเลยเนี่ยเอาแมวมาผสมสตรอเบอรี่เป็นแมวสตรอเบอรี่เอา mix and match การรวมกันพวกเนี้ยสร้าง original character หรือ unique character ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะอย่างไอหมีแผ่นผมอะมันคือหมูแผ่นกับหมีมารวมกันเป็นหมีแผ่นมันเกิดมาสคอตขึ้นมาใหม่นะเนี่ยเหมือนกันเลยหลักการเดียวกันเอาไอติมมาผสมเวลาคุณเอาอะไรผสมนะคุณให้เอาจากสิ่งที่คุณชอบนะหรือมองเห็นก็ได้น่ารักจังเลยอะเห็นแล้วมันมีความสุขอะงานที่ดีคืองานที่สร้างความสุขให้คนดูครับผมเชื่อว่าอาจารย์เขามีความสุขที่วาดเพราะว่าความสุขมันออกมาจากภาพไม่ว่าจะเป็น particle ของเขาอะในการทำนะหรือแบบการตกแต่งเนี่ย element ของเขาเนี่ยนะ decoration เขาเนี่ย love love เนี่ยเห็นไหมความรักตัวละครที่ตามันใส่สีเนี่ยมีสีการเลือกสีโคตรเก่งเลยม่วงเขียวชมพูคุณลองสังเกตดิว่าการที่เขาเอาอะไรมาแทรกแล้วการที่เขาเอา skin tone เป็นเม็ดเนี่ยแปะเยอะมากนะมันโอเคอ่ะมันดูไม่รกอ่ะมันโคตรยากเลยนะคุณต้อง composition ระดับเทพๆเลยแหละถึงจะสามารถแปะแล้วไม่รกนะอันนี้วัดกันได้เลยนะบทที่8ขนมมากขนมอาหารผมว่าซื้อเหอะหนังสือเล่มนี้ดูเดี๋ยวภาพก็คุมแล้วเนี่ยมีแค่เนี้ยผมว่ามันพอแล้วอะเนี่ยดูวิธีวาดแฮมเบอร์เกอร์คุ้มจัดอะมันเพิ่ม virtual library ที่น่ารักน่ารักอะให้กับตัวเราได้เฮ้ยเห็นเรามีความสุขจริงสีมันน่ากินอะสบายตามันดูแล้วมันเพลินอะมันมีอีกอาชีพหนึ่งนะที่นักเรียนผมคนหนึ่งเขาทำอยู่นะเกี่ยวกับการวาดภาพไปแปะในคาเฟ่ครับถ้าไปแปะตามผนังผมรู้สึกคาเฟ่นั้นน่าเข้าขึ้นเยอะเลยอะคิดดูนะคุณทำร้านอาหารนะมีภาพพวกเนี้ยมันทำเป็นเมนูอาหารนะแค่ประดับนะเมนูควรจะใช้ภาพจริงมาแต่งหน่อยหรือไม่ก็ต้องเป็นภาพแบบที่มันสมจริงขึ้นอีกนิดนึงอ่ะหรืออย่างภาพเนี้ยมันตกแต่งในเมนูเอยในผนังหรือตามบูธอ่ะผมว่ามันจะสร้างบรรยากาศที่โคตรรู้สึกดีอ่ะให้กับคนดูนะดอกไม้ก็มีอ่ะเฮ้ยครบจริงว่ะบางคนทำ 3D เนี่ยเอาไปทำ 3D ได้เลยเนี่ยอันนี้คือการ mix and match แล้วโอ้มีกระเป๋าด้วยว่ะอันนี้มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเว้ยเขาก็จะแปลงทุกอย่างให้มันกลายเป็นจีบีไปหมดเลยเว้ยบางคนอาจจะคิดว่าไอการที่แปลงเฟอร์นิเจอร์เป็นจีบีมันแปลว่าอะไรนะคุณจะทำยังไงก็ได้เฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งอ่ะมันสามารถทำให้น้องคนนี้นั่งอยู่บนนั้นได้แล้วมันดูสอดคล้องมันคือการสร้าง world setting อ่ะให้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเค้กเฟอร์นิเจอร์กระเป๋ามันจะ mix and match กับตัวละครเนี้ยกับการใช้ชีวิตในตัวละครนี้เขาเรียกว่าโลกแห่งจิบิ คุณต้องวาดเก่งระดับหนึ่งเลย คุณต้องมี virtual library ระดับหนึ่งนะ แต่สิ่งที่คุณต้องมีมากที่สุดคุณต้องมี passion นะ ผมว่าวาดเก่งเนี่ยมันมาจากที่คุณชอบมันเว้ยแล้วคุณวาดมันประจำ บางคนอาจจะนั่งเข้าใจผิดว่าเออคนวาดรูปนะต้องมีวินัยนะ ไม่นะ ผมว่าคนวาดรูปส่วนใหญ่ต้องสตาร์ทมาจาก passion ก่อนนะ เพราะผมดูออกว่าภาพไหนมัน fake ไม่ fake อ่ะจะเป็นเรื่องการใช้ brush ต่างๆนะครับการใช้สีบทที่ 10 แล้วหมดแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะเป็นการโชว์นะ อันนี้เขาบอกว่าเวลาฝึกให้ฝึกจากแบบนี้ก่อนนะแล้วก็ขึ้นมาเป็นหัวนะเป็นตัวครึ่งตัวแล้วก็เป็นเต็มตัวเพราะว่าเต็มตัวยากสุดนะแล้วก็บวก gesture ด้วยนะน่าจะเป็นมีความยาก อันนี้น่าเป็น IG อาจารย์นะตกลงอาจารย์ไม่ได้มีท่านเดียวเหรอน่าจะมี 2 ท่านนะชื่อคล้ายกันหนังสือมันภาษาจีนจริงแต่ว่าตอนแรกผมตีว่าเป็นญี่ปุ่นนะแต่ว่าพอมาเจอแบบไอ้นี่ของเขาอะน่าจะจีนอันนี้อาจจะเป็นการฝึก compose ตีสอนนะ compose แบบแบ่งครึ่งแบบโค้งนะแบบบรรทัด 9 ช่องนะเรื่องการใช้บรรยากาศ อันนี้เรื่องการใช้ reference ในการเอามาวาดนะ อันนี้มี step ลงสีพื้นก่อน นี่แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะเนี่ยมาจบเปลี่ยนสีเส้นนะใส่เอฟเฟกต์เทคนิคต่างๆ อาจารย์ก็ชอบใส่เนี่ย skin tone น่าจะเป็นบัตรที่เขาโหลดมานะเออทำให้งานมันดูดีมากขึ้นนะ แล้วเขามีการใส่ลายน้ำด้วยนะตัวงานแกลเลอรี่อาจารย์ โอ้ นี่มันเป็นมือถือเป็นวอลเปอร์เออเนี่ยอีกอาชีพหนึ่งทำวอลเปอร์มือถือเนี่ยอันนี้ก็โอเคนะ เพราะบางคนชอบโหลดมาใช้นะ ผมเห็นหลายคนชอบนะ packaging design เนี่ยเห็นไหมทำเป็นสินค้าเวลาวาดพวกนี้ทำเป็นกูได้นะ 3D printing เป็นกูได้ เอาไปทำ 3D ต่อเนี่ยอนาคตบางทีวาดตัวละครมาแค่หน้าหลังก็ทำเป็น 3D ได้เลยนะ AI น่าจะ gen ได้นะครับ รับจ้างวาดนะจะกุญแจขายเนี่ย โอ้อันนี้เขาวาดเป็น pattern นะ อันนี้ก็พวก pattern บางอย่างนะ ก็หรือพวก symbol ต่างๆ มาประดับตัวละครได้ทำให้ตัวละครมันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ โอเค มาพูดถึงหนังสือวาดรูปจิบิตาลักนะครับ เสร็จกันแล้วนะ เป็นไงใครเห็นแล้วอยากซื้อบ้างนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพจ Arity นะ ตรงนี้นะ มีลิงก์แปะไว้ด้วยนะ ไปทักได้บอกว่ามาจากครูออมนะครับ ขอวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ เจอกันนะครับ สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ